สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราสร้างหนังสือส่วนบุคคล และส่งให้กับผู้รับไปแล้วสำหรับคลิปนี้จะมาดูวิธีการรับหนังสือที่ส่งมาถึงเรากันนะคะ ทะเบียนรอลงรับหนังสือจะเป็นทะเบียนหนังสือที่รอ ให้เราทำการลงรับหนังสือนะคะ ในที่นี้เราจะลองมาลงรับหนังสือเป็นหนังสือคำสั่งที่ 846 ค่ะ คลิกเพื่อลงรับหนังสือค่ะ ก็จะปรากฏนะคะ ชื่อเรื่องเป็นตัวหนังสือขนาดใหญ่อยู่ด้านบนนะคะ ถัดมาก็จะเป็นเลขที่ของหนังสือฉบับนี้ ในที่นี้ก็จะเป็นคำสั่งที่ 846 ค่ะ หนังสือฉบับนี้ออกวันที่ 12 พฤศจิกายน 2563 นะคะ ระบุชื่อเรื่องเป็นเรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาและคัดเลือกบุคลากรทั่วไปของอุทยานหลวงราชพฤกษ์ค่ะ เลื่อนลงมานะคะ ก็จะเป็นเอกสารไฟล์แนบนะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้ค่ะ ในที่นี้เอกสารแนบก็จะเป็นไฟล์ PDF นะคะ เมื่อเรากดลงรับหนังสือเรียบร้อยแล้ว ให้เราแจ้งจุดประสงค์ต่อไปคือ ทราบ ทราบและตอบกลับ ทราบและส่งต่อในที่นี้เราจะทราบและส่งต่อนะคะ ให้อีกบุคคลหนึ่งค่ะ ลงมานะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นการส่งต่อหนังสือ ให้ระบุวิธีการส่งหนังสือค่ะ เราจะเลือกแทงหนังสือ การดำเนินการเลือกไม่ระบุ บันทึกสั่งการเราจะระบุเป็นเพื่อทราบ หรือไม่ระบุก็ได้ค่ะ หลังจากนั้น คลิกตรงชื่อผู้รับค่ะ เพิ่มชื่อโดยการเลือกชื่อจากผู้เลือกทั้งหมด หรือพิมพ์ชื่อก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นคลิกที่เพิ่มบุคคล ก็จะมาปรากฏเป็นชื่อหนึ่งบุคคลที่เราเลือกนะคะ แล้วก็แจ้งวัตถุประสงค์ให้ผู้รับทราบ ในที่นี้เรามีไฟล์แนบเรียบร้อยแล้วค่ะ จะระบุไม่เลือกไฟล์ก็ได้ค่ะ จากนั้นทำการกดส่งหนังสือ เราก็จะส่งหนังสือฉบับนี้นะคะ ไปให้คุณศศิกรเรียบร้อยค่ะ หน้าต่างของทะเบียนรอลงรับหนังสือของเราก็จะไม่มีคำสั่งเมื่อกี้แล้วนะคะ เพราะเราได้ทำการลงรับและส่งต่อเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ อีกหนึ่งเมนูในระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำให้เราทราบเกี่ยวกับเรื่องแจ้งเวรต่างๆ และสามารถส่งต่อให้กับบุคคลอื่นได้ทราบเรื่องด้วย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ